เป็นกระเจียวหอมนะครับเราปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง กระเจียวหอมนะครับซึ่งเรา ได้สั่งพันธุ์มาทาง ไลน์นะครับพี่น้องเขาส่งมาให้นะครับ ก็ หัวหนึ่งก็ คือชุดหนึ่งประมาณสามสิบบาท นะครับ ก็มาปลูกไว้ในท่อลักษณะนี้นะครับ กินมาแล้วนะครับเกือบห้าปีนะครับ พอถึงฤดูกาลนี้นะครับเขาก็จะออกดอกสวยงามมาก นี่แหละครับ ก็เอาไปกินสดๆเลยนะครับกับป่น นะครับพี่น้อง ก็เป็นผักที่เราปลูกครั้งเดียวนะครับกินได้ตลอดชาติเลยนะครับพี่น้อง กระเจียวหอม นะครับ นี่แหละครับดอกเขาก็ดึงมาเลยนะครับ เขาก็จะออกตามเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ แค่นี้ก็กินได้นะครับครอบครัว นะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับกระเจียวหอมปลูกง่าย ปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดชาตินะครับ สวัสดีครับ